Indie Song Kids Channel.
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูแดงและครูบอลนะคะ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันหน่วยผลไม้ค่ะ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์ นานา
เด็กๆรู้จักผลไม้ใช่ไหมคะลูก
ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
ผลไม้นะคะ มีหลายชนิดเลยค่ะ
ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ผลไม้ก็จะออกตามฤดูกาลต่างๆนะคะ
ส้มส้มส้ม
แต่ในช่วงนี้
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ
น
ว่า
้
ผลไม้ที่มีวางขายอยู่ในตลาด
องๆหนูๆรู้จักกันไหม
มีอะไรบ้าง
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
เดี๋ยวครูแดงจะแนะนำให้รู้จักนะคะ อย่างแรกก็คือที่เราเห็นกันเลยก็คือลำไยค่ะ
ผลไม้หาซื้อได้ง่าย นานา
เด็กเห็นไหมคะนี่คือลำไยนะคะ
ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
ลำไยนะคะ จะออกเป็นพวงแล้วก็จะมีลูกกลมๆเล็กๆมีเปลือกสีน้ำตาลนะคะ
ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เนื้อข้างในจะสีใสๆ
ส้มส้มส้ม
ขาวๆแล้วก็จะมีเม็ดข้างในสีดำค่ะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย
ต่อไป เงาะค่ะเงาะก็จะออกเป็นพวงเหมือนกันนะคะ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
จะ ตอนเล็กก็จะเป็นลูกสีเขียว แล้วก็จะมีขน
ผลไม้มีวิตามิน
พอเริ่มแก่ก็จะมีสีแดงค่ะ
นานา
ข้างในก็จะมีเนื้อสีขาวแล้วก็มีเมล็ดสีน้ำตาลนะคะ
ทาน มากๆร่างกายแข็งแรง
ต่อไป ก็คือทุเรียนค่ะ ทุเรียนนะคะ จะมีหนามรอบตัวเลยค่ะ แล้วหนามก็จะแข็งด้วยค่ะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ จะมีเม็ดสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือขนุนค่ะ ขนุนนะคะ พอผ่าออกมาก็จะมียางสีขาวทำให้ติดนิ้วมือเราได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเนื้อสีเหลือง
ผลไม้นั้นมีประโยชน์
บางชนิดก็จะมีเนื้อสีชมพูค่ะ
มากมาย
แล้วก็มีเมล็ดข้างในสีน้ำตาลค่ะ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
ต่อไปค่ะ แก้วมังกรค่ะอันนี้คือผลแก้วมังกรนะคะ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์นานา
ข้างในแก้วมังกรนะคะ
ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
บางพันธุ์ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีเม็ดดำๆข้างในค่ะ
ส้มส้มส้ม
คล้ายๆเม็ดแมงลักค่ะแต่ไม่ใช่นะคะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
นั่นก็คือเมล็ดของมัน
ส้มส้มส้ม
บางพันธุ์ก็จะเป็นสี
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ม่วงเลยค่ะเนื้อข้างในแล้วก็มีเมล็ดสีดำข้างในค่ะ
น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม
ต่อไปค่ะ อะไรอีกคะลูก
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นี่นะคะ ก็จะเป็นพืชที่แบบว่าล้มลุกนะคะลูกมันจะเป็นต้นที่ไม่ใหญ่นะคะ
ผลไม้หาซื้อได้ง่ายนานา
มันเป็นต้นเล็กๆนะคะลูก
ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
แล้วมันก็จะมีลูกออกมา บ้านเราก็จะปลูกอยู่บนเขาค้อค่ะ
ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ต่อไป มะม่วงค่ะ
ส้มส้มส้ม
มะม่วงนี่เป็นผลไม้พื้นบ้านเราเลยนะคะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
มีหลายชนิดหลายพันธุ์
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมา
ต่อไป ที่ลืมไม่ได้ก็คือมะขามหวานค่ะ
ย ผลไม้นั้นมีคุณค่า
บ้านเราก็ปลูกมะขามหวานเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์เราด้วยนะคะ
ผลไม้มีวิตามินน
ค่ะ วันนี้ครูแดงก็มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับผลไม้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูแดงจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลไม้อีกนะคะ ให้เด็กต่อไป ให้เด็กๆหยิบหนังสือเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าหน่วยผลไม้นะคะลูก เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเปิดไปหน้าเดียวกับคุณครูแดงไหมคะ มันจะมีผลไม้ แล้วก็จะมีเงาของผลไม้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ผลไม้ชนิดแรกก็คืออะไรคะ อันนี้นะคะ มันจะกลายเป็นลูกสีม่วงนะคะ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย
เปลือกข้างนอกจะเป็นสีม่วงหรือสีน้ำตาล
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
เข้มค่ะ เนื้อข้างในจะเป็นสีขาวค่ะ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์นานา
มันก็คือ มังคุดนั่นเองค่ะ ต่อไป
ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
ผลไม้ชนิดที่สองนะคะก็คืออะไรคะลูก
ส้มส้มส้ม
มะม่วงค่ะเด็กๆเก่งมากเลย
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ต่อไปค่ะลูก ชนิดที่สามก็คือ
ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
มะละกอค่ะ มะละกอนี่นะคะ
น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม
รับประทานแล้วมีประโยชน์นะคะทำให้เราขับถ่ายสะดวกนะคะ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
ทีนี้เด็กๆมาลากเส้น จับคู่ภาพกับเงาค่ะ ภาพแรกก็คือ
ผลไม้หาซื้อได้ง่าย
มังคุดเด็กๆว่าเงาของมังคุดคืออะไรคะภาพไหนคะ
นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
ไปลากพร้อมกันกับครูแดงเลยค่ะ
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
อ้าว ค่ะ
ส้มส้มส้ม
ต่อไปค่ะ เงาของมะม่วงค่ะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมา
ภาพสุดท้ายค่ะ เงาของมะละกอค่ะลูก
ย ผลไม้นั้นมีคุณค่า
ค่ะ เด็กๆลากเส้นจับคู่ภาพกับเงาเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพเลยค่ะ
ผลไม้มีวิตามิน นานา ทานมากๆร่างกายแข็งแรง
ค่ะ เด็กๆทำให้สวยแบบคุณครูแดงเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆไปพบกับคุณครูบอลนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูบอลอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะครับหน้าที่11เลยเปิดมาหน้าเดียวกับครูบอลเลยนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเก็บรักษาของใช้อย่างไร นะครับ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย
ให้เด็กๆนะครับนำตัวเลขของภาพด้านบน มาเขียนลงในวงกลมของภาพเด็กด้านล่างให้สัมพันธ์กันนะครับ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหมายเลขแต่ละหมายเลขคืออะไรหมายเลข 1คือตู้วางรองเท้านะครับหรือชั้นวางรองเท้า
ผลไม้นั้นมีประโยชน์นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
หมายเลข 2นะครับตู้เสื้อผ้านั่นเอง
ส้มส้มส้ม
หมายเลข 3คือชั้นเก็บของหรือที่วางแก้วน้ำนั่นเอง
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้มส้มส้ม
และสุดท้ายภาพที่
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
4คือกล่องเก็บอุปกรณ์การเรียนไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดยางลบหรือเป็นดินสอปากกานะครับ
น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม
ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
หมายเลขภาพที่ 1นั้นคืออะไรครับเด็กๆคือตู้
ผลไม้หาซื้อได้ง่าย
เก็บรองเท้าใช่ไหมครับตู้เก็บรองเท้าเด็กๆคิดว่าตรงกับเด็กภาพไหนครับ
นานา ผลไม้นั้นมีหลากหล
ถูกต้องครับ คือเด็กภาพนี้นั่นเอง
ส้มส้มส้ม
เขาถือรองเท้าอยู่
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ใช่ไหมครับ และหมายเลข 2 คือตู้เสื้อผ้า
ส้มส้มส้ม
เด็กๆคิดว่าตู้เสื้อผ้าคือภาพไหนครับ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ภาพเด็กคนไหนเอ่ยถูกต้องครับ
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย
คือเด็กคนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาถือเสื้อเตรียมที่จะนำเก็บเข้าตู้ใช่ไหมครับ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
และภาพที่3นะครับ
ผลไม้มีวิตามิน
คือการวางแก้วน้ำหรือคว่ำแก้วน้ำ
นานา
เด็กคนไหนเอ่ย
ทาน มากๆร่างกายแข็งแร
ถูกต้องครับ คือคนนี้นี่เอง
ง
และสุดท้ายนั่นก็คือ เด็กคนผู้หญิงที่ถือดินสอนะครับ นี่ก็จะคือใบงานนะครับ เรื่องการเก็บรักษาของใช้ของเรานะครับ เราควรเก็บให้มันเป็นที่และเป็นทางนะครับ เพื่อที่จะหาครั้งต่อไปนำมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมใบงานวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะลูก วันนี้ทำกิจกรรมกับคุณครูแดงและคุณครูบอล เด็กๆรู้จักผลไม้มากขึ้นใช่ไหมคะลูก
ผลไม้นั้นมีประโยช
เด็กๆลองสำรวจดูนะคะ บริเวณแถวๆบ้าน
น์มากมาย
เด็กๆมีผลไม้อะไรบ้าง
ผลไม้นั้นมีคุณค่า
เด็กๆถ่ายรูปมาอวดครูแดงก็ได้นะคะ ในไลน์กลุ่มห้องเรา
ผลไม้นั้นมีประโยช
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะลูกก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะลูกลูกต้องระวังตัวนะคะ
น์นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
ต้องหมั่นดูแล
ส้มส้มส้ม
ร่างกายให้แข็งแรง
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
หมั่นล้างมือ
ส้มส้มส้ม
สวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม
เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ก็จะได้เปิดเรียนแล้วก็ได้มาพบกับคุณครูแดงและครูบอลที่โรงเรียนค่ะ
ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้หาซื้อได้ง่าย
สำหรับ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูแดงและครูบอลแค่นี้ค่ะ
นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ส้มส้มส้ม